สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ เรียกได้ว่าเปิดมาก็แบบ <laughs> หน้าตาค่อนข้างจะแปลกมากนะฮะสำหรับ TDS เราใช่ทุกคนวันนี้เนี่ย เราจะมาทำการเล่น TDS ใน VR กัน ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบฟังดูเจ๋งมากๆเลยนะ แต่ผมบอกเลยว่ามันโคตรจะสู้ชีวิตนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแบบ survey แบบว่าดูเมนูของเขากันเลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ถือจอยอยู่นะ โดยผมก็สามารถกดตรง Inventory ได้ แล้วผมก็สามารถจัดแบบตรงข้างหน้าแบบนี้ได้เลยนะ แต่ผมว่าผมไปจัดในเกมดีกว่า เพราะว่ามันเอาตรงๆนะ มันค่อนข้าง lag แล้วก็ค่อนข้างวุ่นวายมากเพราะคนมันเยอะนะ เอาเป็นว่าไปจังหวะนี้นะฮะ survival วิธีการกดก็คือตรงนี้มันจะมีปุ่มแบบปุ่ม A หรือปุ่ม B สักอย่างหนึ่งปุ่ม Y มั้ง แล้วก็กดไปกด solo โอเคเรียบร้อย มาอยู่กันในหน้าโหวตเลือก map กันนะฮะ โอเค รอบนี้มันมีแบบเนี่ย มีจอยสติ๊กขึ้นมาแบบนี้นะ ซึ่งอธิบาย control แบบคร่าวๆมันเลยนะฮะ ก็คือถ้าเกิดผมกดตัว Y ค้างไว้เนี่ย มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ เป็นจานสักอย่างนะ ซึ่งมันเป็นแบบทางลัดสำหรับการกด skill นะ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันใช้ไม่ได้จริงนะฮะ ผมเคยลองใช้แล้วกดไม่ติดเลย แล้วก็ X เป็นแบบปุ่มอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ จะ cancel การวางตัวมั้ง แล้วก็ตรงนี้มันจะมีปุ่ม B กับ A ตัว B ก็คือเนี่ยเราสามารถกางจานมิเนียมมาได้นะฮะ แล้วก็เลือก tower ของเรา แล้วก็ตัว A ก็คือโดด เอาแล้วก็เรามาจัดเซตกันก่อนเลยนะ โดยมันจะมึนหัวนิดนึงนะฮะ ก็คือวิธีการควบคุมเนี่ย คือถ้าเกิดผมกดไอ้ลูกกลิ้งข้างซ้ายนะฮะ มันจะเป็นการแบบขยับไปมานะ ส่วนข้างขวาเนี่ยจะเป็นการเลื่อนกล้อง ซึ่งมันเลื่อนแบบไปทีละ step แบบนี้นะฮะทำให้มันมึนหัวมากนะ คือถ้าเกิดเป็นแบบเกมที่มันไม่มึนหัวเนี่ย คือถ้าเกิดเรากดนะฮะ มันจะแบบไปแบบฟึบไปเลยนะ คือแบบ warp ไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดมันค่อยๆแบบไปแบบนี้เนี่ย มันมึนหัวมาก ก็จัด inventory กันมาแล้วก็กดเอ่อตัวตัวตัว X โอเค จัดสักครู่หนึ่งผมจะเอาตัวที่แบบมันดูมีลูกเล่นเยอะๆแล้วกันนะ เพื่อให้คุณได้เห็นว่าการใช้งานจริงเนี่ย การเล่นจริงๆนะฮะ มันจะเป็นสภาพไหนแบบไหนบ้างนะ ก็ตัวแรกขอเป็นตัวเปิดเกมแบบสายชิลหน่อยแล้วกันนะฮะ อย่าง Militant นะ ปกติเราควรจะใช้ สอง นิ้วในการช่วยกันกดได้นะฮะ แต่ว่าใน TDS เนี่ย มันใช้ได้แค่จอยเดียวในการกดนะ ส่วนจอยนี้คือแบบแค่ไว้ดูเงินแล้วก็ดูแบบจำนวนตัวเฉยๆซึ่งน่ารำคาญมาก คือมันทำให้เราช้ามากเลยอะพอเลือกเสร็จนะฮะ ก็มาทำการเลือก map กันนะ ก็ overwrite มา แล้วก็เลือกสัก map หนึ่งเอาเป็น Glass Island แล้วกันนะ Glass Isle เอาละอยู่นู้นนะฮะทำการไปยืนแล้วก็กด X ไปเลยอ๋อแล้วก็ผมลืมบอกไปนะฮะ คือเราไม่สามารถเล่นได้จริงนะ ถามว่าผมหมายถึงอะไร คือถ้าเกิดผมเล่นโหวต map แบบนี้นะฮะ แล้วก็เข้ามาเนี่ย พอเข้ามาแล้วนะฮะ ผมจะไม่สามารถขยับอะไรได้แล้ว คุณจะสังเกตได้ว่า ยู ไอ เนี่ยหลุดไปแล้วนะ คือผมเหลือแค่จอยแล้ว ไม่มี ยู ไอ ตามมา คือผมสามารถโหวต map ได้ แต่ว่าผมเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้แล้ว แล้วอีกอย่างที่หนักไปกว่านั้นนะฮะ คือตอนนี้ทุกอย่างมันจะสลับกันไปหมดเลย คือถ้าเกิดผมหันขึ้นบนเนี่ย อันนี้ผมหันขึ้นบนอยู่นะ มันจะลงล่าง หันซ้ายไปขวา หันขวาไปซ้าย คือมันพังนะฮะ เอาเป็นว่า วิธีการที่คุณจะสามารถเล่น TDS ใน VR ได้เนี่ย คือคุณนะฮะ จะต้องมาทำการเข้าลิฟต์ตรง Survival ตรงนี้นะ คุณไม่สามารถเข้าไปโหวต map เองได้ และปัญหาต่อไปก็จะตามมานะฮะ คือมันจะมีคนเข้าตามเราตลอดเลยทำให้เราก็ต้องเลือกจังหวะแบบค่อนข้างจะดีมากๆนะฮะ เพื่อที่จะไม่ให้มีใครมาตามเราได้นะเอาแล้วก็เพิ่มเติมอย่างหนึ่งนะฮะ ระบบหาในล็อบบี้เนี่ยผมชอบมากก็คืออย่างที่ผมบอกมันเป็นระบบ snap ก็คือแบบเนี่ยไปทันทีเลยทำให้เราไม่มีความมึนหัวเลยนะฮะ เออผมควรจะเล่นด่านไหนวะเนี่ย ผมอยากเล่นตรงข้างหลังอ่ะ เพราะว่าข้างหน้ามีสองคนนะฮะเขาต้องตามผมมาแน่นอนนะ ถ้าเกิดผมเข้าไปเนี่ย มันลำบากใจเหลือเกิน <laughs> คนสร้าง Paradox เกมทำไมไม่ทำให้มันดีๆหน่อยเนี่ย โอเค เข้านี้แล้วกันนะ สามสิบวิ เอ้ยยี่สิบวิ อย่ามีคนเข้ามา ขอร้อง ขอให้หนึ่งซับสี่ตลอดไป please ขอร้อง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่งสักที โอเค ไม่มีใครมาแจมสุดยอดมากกว่าจะได้ โอ้ บั๊กนี้นะฮะ มันมีคนบ่นไว้ประมาณ เอ่อ ประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะ และคนสร้างเขาก็ไม่แก้สักทีอะ Paradoxum เกม อ่า มาอยู่ในด่านค่ายทหารกันนะฮะ ก็ตอนนี้เล่นได้ตามปกติแล้ว ผมสามารถหันซ้ายไปซ้าย หันขวาไปขวาได้ แล้วก็หลอดเลือดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ wave อยู่ตรงนี้ทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลย คุณอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมมันถึงมีเงินสองที่นะ แล้วก็เอ่อ limit tower สองที่ ผมไม่รู้นะฮะ แต่ที่รู้ๆเนี่ย อ่า ไปหมด mountain กันนะ กดไป แล้วก็ ready ไปเลย ซึ่งเราสามารถเล่นได้สองแบบนะฮะ คือเราจะหยิบ tower จากตรงนี้เนี่ย เอ่อ ไปวางเลยก็ได้นะ หรืออีกแบบก็คือเรากดไอ้ตรงเมนูลัดเมื่อกี้แหละ แต่ผมขอหยิบแบบปกติก่อนแล้วกันนะ ผมวางแบบปกติเลย ผมไม่ speedrun นะฮะ ผมช้ามากตอนนี้ <laughs> คือ VR มันเล่นช้า ไม่ควรจะ speedrun อย่างยิ่งเลย แต่ถ้าเกิดคุณไม่ get เมื่อกี้นะฮะ คือนี่ผมสามารถกดปิดเมนูนี้ได้โดยการกดตรงนี้ปึ๊บเนี่ย แล้วผมก็สามารถกดเนี่ยลัดตรงนี้แล้วก็เลือกวางได้เลย สมมติผมจะวางฟาร์มแล้วกัน ก็เลือกมาแล้วก็ยิงไป แล้วเวลาอัพคือสู้ชีวิตมากนะฮะ คุณต้องทำการกดตรงนี้นะ ซึ่งมันเหมือนทำการเล็งปืนตลอดเวลา ถ้าเกิดเออใกล้ๆแบบนี้เนี่ยไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าถ้าเกิดไปไกลๆอ่ะ ดูดิ ดูดูความสั่นของมือผม <laughs> มันกดยากมาก เวลานั้นก็ควรจะยืนอยู่ใกล้ๆของที่ตัวเองต้องการอัปเกรดนะ ไม่งั้นเราก็จะสิ้นชีวี <laughs> เราจะแบบกดไม่โดนเลยอ่ะ โอเคได้หนึ่งตัวแล้ว แล้วก็ผมจะวางฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งผมกดไม่ทัน ผมต้องทำการมาวางแยกแล้วก็วางไม่ติดอีกสุดยอดมาก ขอบคุณ แล้วก็กด โอเคได้เหลือตังค์หกสิบเอ็ดบาทละ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ซอมบี้มากันแบบตึงๆนะ อันนี้ผมเหมือนเห็น ยู ไอ มันพังๆนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นหรอกก็คือ เวลาที่ผมเนี่ยทำการเอาไอ้ตรง cursor ตรงนี้นะฮะไปชี้ศัตรูเนี่ยแล้วมันขึ้นขอบแดงๆนะฮะผมรู้สึกว่าขอบแดงมันแปลกนะ มันเหมือนจะแบบโดดไปสอง สองเลนอะคือตอนนี้เลนผมมันมีเลนซ้ายกับเลนขวา มันเหมือนโดดไปสองเลนได้อะแล้วมันฟังมันฟังดูแปลกๆมากเลยนะ แต่ว่าผมรู้สึกแบบนั้นอะมันแปลกมากอะ เอาละ เคลียร์ไปกดตรงนี้ไป แล้วก็แน่นอนนะฮะวางไม่ทันอีกแล้วนะ <laughs> มันต้องเปิดเมนูนู้นมาก่อนอะผมใช้สองมือไม่ได้ผมใช้ได้แค่มือเดียวเอาเป็นว่าเล่นตามปกติดีกว่าก็คือเปิดเมนูตรงนี้มาเนี่ยแล้วก็เลือกได้เลยตรงนี้ง่ายกว่าเยอะจะไปทำเมนูลัดทำไมไม่รู้เหมือนกันนะฮะคนสร้าง คือเนี่ยกดเนี้ยง่ายกว่าเยอะ <laughs> อ่าหลังอัพ militant กันบ้าง แต่เวลากดก็จะสู้ชีวิตนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณต้องทำการหลบไอเมนูไอเมนูตรงนี้นะ เพื่อไม่ให้มันโดนอ่ะแล้วก็อัปเกรดไปโอ้อัปเกรดไม่ติดปิดไปก่อน อ่ะแล้วก็ กด ทำไมมันใช้สองมือไม่ได้ผมไม่เคย get เลยนะ <laughs> คือสองมือมันจะง่ายกว่านี้เยอะเลย เอาละแล้วก็อัพตรงนี้อีกสักนิดนึงโอเคสองเวลแล้วก็ อัพตรงนี้ อีกกลายเป็นเวลสอง อ๋อแล้วก็ Roblox มันห่วยนิดนึงนะฮะคือต่อให้ผมจะปิด ไอ ยู ไอ ตรงนี้ไปแล้วเนี่ย คือมันแบบทำการเลื่อนลงมานะหลังจากที่ผมแบบกดปิดไปเนี่ยแต่ถ้าเกิดผมแบบ ผมมองลงล่างเนี่ย ยู ไอ มันก็จะขึ้นมาอยู่ดีถ้าเกิดผมมองขึ้นไปมันถึงจะหายไปคือแบบ มันรกจอมากๆนะครับผมบอกเลย <laughs> คือ ยิ่งเล่นยิ่งรู้สึกสุดยอดเอาละเอาไปแล้วสี่ฟาร์มจังหวะนี้โคตรช้าแล้วก็ตรงนี้ สามพัน บาทเงินไม่พอช่างมันก่อนละกัน อ่าวางฟาร์มมาอีก แล้วก็กด up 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 แล้วก็ วาง ค่อยๆเล็ง <laughs> ต้องใช้ความอดทนสูงอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดผมปิดไอเมนูตรงนี้นะฮะผมไม่สามารถกด skip wave แบบเมื่อกี้ได้นะคือ มันทำได้สุดยอดมากๆเลยผมบอกเลย แล้วก็ตรงนี้ สี่พัน ละเอาละ เอ่ออัพตรงนี้ไป สามพัน เรียบร้อยนะฮะ militant เราเริ่มโหดละเรียกได้ว่า camping จังหวะนี้ตอนนี้เป็น wave สิบเลือดฐานไม่ลดเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็อัพมาเพิ่มอีก ยิงแบบเดือดมากเรียบร้อย แล้วก็ผมปิด ยู ไอ ไปแล้วทำให้ต้องใช้คีย์ลัดเพื่อ วางอีก เหนื่อยใจ <laughs> อ่ะสุดท้ายแล้วแค่ใกล้จะแบบหมดเวรกรรมวางฟาร์มแล้วนะอีกนิดนึง อีกเอ่อแปดร้อยนิดนิด ตรงนู้นโอ้โห militant โคตรโกงอ่ะเอาละเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีฟาร์มแล้วใช่ไหม ลองวางดู ผมไม่เห็นด้วยนะฮะว่ามันแจ้งเตือนว่าอะไรนะผมต้องเปิดก่อนนี่คุณวางฟาร์มครบแปดฟาร์มแล้วแล้วต้องปิดไปอีกรอบหนึ่งโอ้ <laughs> อ่ะห้าพันผมอัพไอ้นี่ก่อนดีกว่า militant เอาไม่ได้ว่ะเอาเป็นว่าดีเจก่อนแล้วกัน ดีเจ cannot believe what I have told you to say สักอย่างหนึ่งเอาละอัพไป แล้วก็ตรงนี้บอส แตกแน่ normal boss แกไม่เหลือเรียบร้อย แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งการเล่นใน วี อาร์ นะฮะก็คือผมสามารถที่จะเดี๋ยวทำไมผม snap ไม่ได้โอเคผมสามารถที่จะเห็นโอ้ my god ในโกดีเจแบบเดี๋ยว <laughs> ในโกดีเจแบบ Full เอช ดี นะฮะเมื่อกี้ผมจะชนกำแพงนะมาเลยเตือนไว้ก่อน เหมาะกับสายซิมมากนะฮะจังหวะนี้โคตรคมชัด Full เอช ดี เอาล่ะแล้วเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมเห็นความบันเทิงอีกอย่างหนึ่งของแว่น วี อาร์ เวลาเล่นใน TDS นะฮะก็คือเอ่อถ้าเกิดระวาง Commander ไปเนี่ยก็คือ เดี๋ยวนะผมลืมเอา Commander มาเหรอ เอ่อ เบรอ
Five minutes later.
โอเค สิ่งที่ผมจะบอกเมื่อกี้นะฮะ ก็คือ เอ่อ เรื่อง Commander นะ ก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือมันมีแบบมีปุ่มลัดในการกด skill ใช่ไหมมาทดสอบกันนะฮะว่ามันจะใช้งานได้สุดยอดมากแค่ไหนนะ เอาละ Commander มาไม่ลืมแล้วรอบนี้ อ่าวางตรงนี้ Commander แล้วก็อัพไป ตรงนี้มี skill Call to Arm แล้วใช่ไหมเราสามารถกดนี้ก็ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณขี้เกียจกด แล้วก็ขี้เกียจกดตรงนี้ด้วย คือปิด ยู ไอ ไปแล้วนะฮะ มาดูปุ่มลัดกันนะทำการกดมาได้หรือไม่ กดเข้าไป กด กด ซ้ายขวาซ้ายขวา ไม่ติดนะท่านผู้ชม ก็คือเราเนี่ยจะต้องกดตรงนี้เท่านั้น หรือไม่ก็ไปกดตรงตัวมัน เพื่อจะใช้ skill ได้ ไอ้คีย์ลัดเนี้ยไม่มีประโยชน์นะฮะ คือแบบมีไปจะทำทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> สุดยอดจริงๆเลยเกมนี้ อ๋อแล้วก็ก่อนไปเจอกับบอสโมเทนกันนะฮะ เผื่อใครสงสัยนะว่า ถ้าเกิดคนอื่นมาเห็นสภาพผมเนี่ย สภาพผมตอนนี้มันจะเป็นหน้าตายังไงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มให้ดูกันเลยนะ โดยในภาพนี้นะฮะ มันก็จะเป็นการเล่นในล็อบบี้นะ ก็คือเวลาผมขยับไปมาเนี่ย มันก็จะเป็นสภาพประมาณนี้เลย ก็คล้ายๆกับตัวปกตินะ แค่แบบแขนมันจะเคลื่อนไหวแปลกๆนิดนึง แล้วก็ถ้าเกิดเป็นในเกมนะฮะ คือมันจะค่อนข้างจะแปลกแบบแปลกมากๆเลยอ๋อแล้วก็ท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกนะฮะว่าภาพเนี่ยมันชัดมากๆเลยนะ แต่ท่านผู้ชมอย่าคิดแบบนี้นะถ้าเกิดคุณจะเล่นจริงๆนะ เพราะว่าภาพที่ผมเห็นตอนนี้เนี่ยความละเอียดนั้นนะฮะเหมือนคุณแบบ ดูคลิป สี่ร้อยแปดสิบ พี ในมือถืออะแล้วก็มันอยู่เอามันมาอยู่ใกล้ๆตาประมาณแบบสองเซนเนี่ยประมาณนั้นนะ คือมันไม่ได้มีความที่จะแบบไม่ได้มีความคมชัดมากขนาดนั้นนะภาพที่ผมเห็นเนี่ย แต่มันอาจจะไม่ถึง สี่ร้อยแปดสิบ พี มั้ง เอาเป็นว่ามันอารมณ์ประมาณแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อะประมาณนั้นอะ เอาละ จังหวะนี้ผมแบบเรียกได้ว่าทำทุกอย่างไปแล้วนะฮะ ผมจะทำการวาง militant เพิ่มแล้วกันนะ เพื่อระเบิดแว่น วี อาร์ <laughs> คือผมขัดใจมากเลยนะ กับการที่ผมเนี่ยต้องใช้มือเดียวในการทำทุกอย่างอะอีกมือนึงมันเป็นแค่แบบเป็นหน้าจอเฉยๆเลยอะมันไม่สามารถช่วยกดอะไรได้เลย คือถ้าเกิดมันช่วยได้เนี่ย ผมบอกเลยนะฮะว่า วี อาร์ เนี่ยมันจะเก่งมากๆนะ แต่ พอมันเป็นมือเดียวเนี่ย ทุกอย่างมันยากไปหมดเลย ถ้าเกิดคุณเล่นในคอมเนี่ย คุณอาจคุณอาจจะบอกว่าคุณใช้มือเดียวใช่ไหม แต่ในคอมเนี่ยคุณมี hotkey นะฮะแบบว่าปุ่มแบบลัดขายลัดแบบลัดซื้อออกมาแล้วเหรอ <laughs> นึกว่ายังไม่มา เอาละเออเสกรถไปนะเสกรถไม่ติดด้วยสุดยอดมาก เอาเป็นว่าเสกนี้ละกันแหลกแบบมากๆเลยติด stun ไปแล้วจังหวะนี้ เออเดี๋ยวผมทำการถ่ายปกดีกว่าขี้เกียจเสกแล้ว <laughs> อ่าบอสโมเทนขอถ่ายปกหน่อยครับพี่ เดี๋ยว นี่ เอามือมาแบบมาปิดแบบนี้ไม่เล่นใน วี อาร์ หรือจะใช้ปกอื่นไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเพราะว่าปกไม่น่าจะสวยมากนะ ในในช็อตเนี้ย อันว่าประมาณนี้แล้วกันนะ นี่ ปกแบบตึงๆ โอเค จัดการมัน engineer ผมขี้เกียจทำทุกอย่างแล้ว ผมรออย่างเดียว เฮือไปแล้วบอสเราไมเนฟอร์เรนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไมเนโมเทน เอาละแล้วก็ จบ เกมนะฮะ แน่นอนว่าไม่มี ยู ไอ นะ เพราะว่าผมต้องทำการเนี่ยเปิดขึ้นมาก่อน <laughs> อ่าละประมาณนั้น แล้วกว่านั้นนิโกดีเจเราสามารถเออลูบหัวเขาได้ไหม มันถึงไหมเนี่ย โอเคไม่ถึงนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากลูบคุณก็น่าจะทำได้นะถ้าเกิดเออคุณมีรูที่พื้นหรืออะไรแบบเนี้ย ก็โดยรวมสำหรับการเล่น TDS ใน VR ในวันนี้นะฮะ ผมก็ได้พบว่ากระดากระดีกระดาโอมีจริงนะ <laughs> เออไม่ใช่ ก็การเล่นในวันนี้นะ มันก็ถือว่าเป็นการเล่นที่เอาตรงๆนะ อย่าหาทำเลยดีกว่า ถ้าเกิดคุณจะแบบเล่น TDS ใน VR แบบจริงจังเนี่ย เพราะว่ามันช้ามากนะฮะ เพราะว่าเราใช้แค่มือเดียวนะ อีกมือนึงคือแบบเป็นหน้าจอเฉยแล้วก็กดพวกคีย์ลัดอะซึ่งมันใช้ไม่ได้จริงนะฮะอย่างที่ผมบอกนะ ไอ ที่กด skill อะแต่ถ้าเกิดจะเล่นขำๆนะฮะ มันก็ถือว่าได้อยู่นะ เอาจริงมันก็ไม่ได้มึนหัวมากหรอก เพราะว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้เดินไปไหนมากนะ เพราะมันก็แค่แบบแค่วาง tower เฉยๆ และถ้าเกิดท่านผู้ชมนะฮะมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้เนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์มาก็ได้แล้วกันนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย